โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะกับช่อง Xanooker ฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว Dx Blazar Brace อ่ะอาจจะใช้เป็นคำว่ารีวิวยังไม่ได้ก็ตอนนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเข้าโค้งสุดท้ายแล้วเนาะก่อนที่อ่ะซีรีส์อุลตร้าแมนเรื่องใหม่อย่างอุลตร้าแมนเบลซ่าจะออกฉายนะฮะซึ่งก่อนที่มันจะออกฉายเนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็จะต้องมีพวกของเล่นแปลงร่างอะไรงี้ออกมาขายก่อนใช่ไหมนะฮะซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวของเล่นอุปกรณ์แปลงร่างอย่างอ่า Dx Blazar Brace ก็จะออกวางขายในวันเสาร์ที่แปดกรกฎาคมนะครับผมก็เรียกได้ว่าอีกชั่วอึดใจเดียวจริงๆนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็คือที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะฮะเขาก็ได้มีการนำเอา Blazar Brace มาตั้งโชว์แล้วก็ให้เด็กๆได้ลองเล่นมาทดสอบเล่นกันได้นั่นเองนะฮะซึ่งพอเห็นแบบนี้เนี่ยผมก็อดใจที่จะแบบลองไปเล่นของตัวอย่างเอามารีวิวลงช่องคร่าวๆให้ดูก่อนมันอดใจไม่ไหวจริงๆนะดังนั้นนี่จะเป็นเพียงแค่คลิปพรีวิวเอหรือเอาเป็นแบบรีวิวแบบด่วนๆก่อนของจริงขายดีอาจจะเรียกแบบไหนก็ได้เนาะคือไปลองเล่นมาให้ดูละนะฮะก็เลยจะมาทำคลิปรีวิวคร่าวๆมาให้ดูกันก็คลิปนี้อาจจะไม่ได้รีวิวแบบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปรีวิวจริงๆเนี่ยก็รอให้มันของมันออกวางขายก่อนเนาะค่อยมาเจอกันรีวิวแบบจัดเต็มอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้เอาแบบคลิปรีวิวเร่งด่วนเนาะหรือว่าแบบคลิปพรีวิวเฉยๆไปก่อนละกันก็สำหรับเจ้าของเล่นชิ้นนี้จะมีลูกเล่นแสงสีและเสียงเป็นอย่างไรกันบ้างไปติดตามชมกันได้เลยฮะแต่สำหรับเจ้าอุปกรณ์แปลงร่างอย่าง Dx Blazar Brace นะฮะก็ตามชื่อเลยก็มันเป็นอุปกรณ์แปลงร่างที่มาในรูปแบบสวมข้อมือนั่นเองซึ่งตอนแรกที่ผมเห็นนะผมก็คิดว่าเจ้าตัว Blazar Brace เนี่ยมันมีขนาดที่เล็กนะฮะแต่พอผมลองเอาแขนหรือข้อมือของผมเนี่ยไปเทียบกับเจ้าตัว Blazar Brace จริงๆนะก็คือเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีขนาดใหญ่อยู่พอสมควรเลยซึ่งตามความรู้สึกตาม feeling ของผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่แบบใหญ่รองลงมาจากตัวเซตเรเซอร์ของอุลตร้าแมนเซตอีกนะฮะซึ่งรูปลักษณะของมันนะฮะตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยก็เรียกได้เลยว่าดูแปลกตาจริงๆเหมือนเป็นแบบเกลียวคลื่นกาแล็กซี่อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะมันให้อารมณ์ประมาณนั้นซึ่งตรงกรอบสีฟ้าของมันนะฮะก็จะมีลักษณะเป็นพลาสติกสีฟ้าใสตรงปีกของมันนะมันจะมีเขาเรียกว่าไงดีเหมือนเส้นเลือดอะ <laughs> คือสภาพมันเหมือนเส้นเลือดจริงๆฝั่งซ้ายอารมณ์คล้ายๆกับเป็นแบบเส้นเลือดสีแดงอ่าฝั่งขวานะปีกฝั่งขวาก็จะอ่าเส้นเลือดสีน้ำเงินซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันคือเส้นเลือดหรือว่าอะไรแต่ว่าไอ้สีแดงกับสีน้ำเงินเนาะนอกจากจะเป็นลวดลายบนอุปกรณ์แปลงร่างแล้วเนี่ยก็ยังเป็นลวดลายที่แบบอยู่ตามตัวของอุลตร้าแมนเบลซ่าอีกด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็ตรงกลางของอุปกรณ์แปลงร่างนะฮะจะเป็นหน้าจอแสดงผลซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดูแจ่มว้าวม มากๆนะฮะสำหรับตรงหน้าจอด้านในนะฮะคือมันจะเป็นแบบใบพัดมันจะมีใบพัดอยู่แล้วก็ตรงใบพัดเนี่ยมันก็จะแบบมีพวกไฟ แอล อี ดี เป็นจุดเป็นจุดอะไรเงี้ยอยู่ตรงใบพัดพอตัวใบพัดมันหมุนเนาะตรงมอเตอร์มันหมุนปุ๊บปุ๊บตัวใบพัดที่มันมีไฟ แอล อี ดี อยู่เนี่ยมันจะแสดงออกมาเป็นภาพแอนิเมชันได้ในส่วนของตัวปุ่มกดที่อยู่ตรงปีกซ้ายที่มีเส้นสีแดงขีดๆอยู่นะฮะซึ่งเจ้าปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มสำหรับปลดล็อกเมื่อหากว่าเรา set gimmick item อย่าง Blazar Stone เข้าไปหากว่าเรากดตรงปุ่มนี้ปุ๊บกลไกปลดล็อกของมันก็จะทำงานเราก็จะสามารถดึงเจ้าตัว Blazar Stone นี้ออกมาจากอุปกรณ์แปลงร่างชิ้นนี้ได้นั่นเองในส่วนของตัวปุ่มกดที่อยู่ตรงปีกขวาที่มีเส้นลวดลายสีน้ำเงินสลักเอาไว้อยู่เนี่ยจะเป็นปุ่มที่เอาไว้ใช้ในการเล่นเสียงต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเสียงในการแปลงร่างเสียงใช้ท่าไม้ตายรวมไปถึงเสียงพูดต่างๆของนักแสดงหรือตัวพระเอกที่เป็นเจ้าของอุปกรณ์แปลงร่างชิ้นนี้ได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผมและมีอุปกรณ์แปลงร่างนะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็แน่นอนฮะก็คือมันจำเป็นที่จะต้องมี gimmick item ที่เอามาใช้เล่นคู่กับอุปกรณ์แปลงร่างนั่นเองก็สำหรับ gimmick item นะสำหรับซีรีส์ของอุลตร้าแมนในปีนี้เนี่ยจะมีชื่อเรียกว่า Blazar Stone ซึ่งแม้ว่ามันจะมีคำว่า Stone อยู่ในชื่อก็จริงนะฮะแต่ว่าแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้เป็นหินจริงๆเนาะเขาก็คือเป็นพลาสติกที่อ่าพยายามดีไซน์ให้มันดูเป็นหินแต่ก็เออก็ก็ดูเป็นหินอยู่เนาะอืมคล้ายๆหินเนาะแต่ว่าเออแน่นอนฮะว่ารสสัมผัสมันก็คือพลาสติกนั่นเองแล้วก็ตรง part ใสเนี่ยก็จะเป็นมีลักษณะคล้ายๆกับเป็นพวกเพชรพลอยอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตรงกลางของเจ้าตัว Blazar Stone นี้เนี่ยก็จะมีรูปสัญลักษณ์ของตัวอุลตร้าแมนเบลซ่าสลักอยู่เอาไว้ด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งพอมันมาเป็นในลักษณะเหรียญที่เอาไว้เซ็ตเข้าไปกับอุปกรณ์แปลงร่างทุกคนคงคิดใช่ไหมครับว่าเฮ้ยมันจะเป็นระบบสแกนหรือเปล่าครับพี่มันจะเหมือนกับตัวอุลตร้าเมดันของอุลตร้าแมนเซตหรือเปล่าครับพี่สแกนได้ใช่ไหมอ่า <coughs> ต้องบอกเลยนะฮะไม่ได้ครับผม <laughs> พอเราพลิกมาด้านหลังปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันจะมีกลไกในการเล่นอยู่ตัว Blazar Stone แต่ละชิ้นชิ้นต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นของอุลตร้าแมนคนอื่นของตัวสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆอะไรต่างๆเนี่ยตัวตะปุ่มตะป่ำตรงขีดๆด้านหลังเนี่ยมันจะต่างกันไปซึ่งไอ้ตรงนี้แหละฮะมันคือกลไกที่ทำให้เสียงที่ออกมาจาก Blazar Brace เนี่ยมันแตกต่างกันออกไปซึ่งถือว่าเป็นลูกเล่นที่เรียบง่ายนะฮะแล้วก็เป็นลูกเล่นที่นิยมใช้กันมาเนิ่นนานในตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้เนาะซึ่งถามว่ามันดีไหมก็ก็ถือว่าดีฮะเป็นลูกเล่นที่ก็ดูโอเคแต่ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของอุลตร้าแมนเป็น gimmick item อีกปีหนึ่งที่แฮกเสียงได้ง่ายพอสมควรเลยสำหรับการเสียบเล่นนะถ้าหากว่าเราสังเกตตรงด้านหน้าของตัว Blazar Stone ดีๆเนี่ยตรงด้านบนเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยมให้เราเอาด้านที่สามเหลี่ยมมันอยู่ข้างบนหัวนี่แหละฮะเสียบเข้าไปตรงปีกฝั่งซ้ายที่มันมีขีดขีดสีแดงอยู่เนาะเสียบเข้าไปปุ๊บเราก็จะสามารถเล่นเสียงแปลงร่างท่าไม้ตายอะไรนู่นนี่นั่นได้แล้วก็ก่อนที่เราจะเสียบ Blazar Stone เพื่อทำการแปลงร่างเนี่ยหากว่าเรากดปุ่มที่มันอยู่ตรงปีกที่มันมีเส้นเส้นสีน้ำเงินอยู่หากว่าเรากดไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีเสียงของพระเอกดังออกมานะฮะ
俺が行く。こちらゲント。スカート、緊急出動だ。熱っ熱っ。
ブレーザー、一緒に戦ってくれ。行くぞブレーザー、ウルトラマンブレーザー。
ก็เป็นอย่างไรกันบ้างฮะสำหรับคลิปรีวิว Blazar Brace อุปกรณ์แปลงร่างของอุลตร้าแมนเบลซ่าชิ้นนี้นั่นเองนะฮะก็ถูกใจใครหลายๆคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยก็สำหรับผมนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในอุปกรณ์แปลงร่างของฝั่งอุลตร้าแมนที่ทำออกมาได้ดูน่าสนใจแล้วก็ดูน่าติดตามมากพอสมควรเลยนะฮะตรงจุดที่ผมชอบนะฮะก็คือชอบที่เขานำเอาเทคโนโลยีอย่างตัวใบพัดที่มันติดไฟ แอล อี ดี ใช่ไหมพอใบพัดหมุนปุ๊บก็จะขึ้นเป็นภาพแอนิเมชันในต่างๆเนี่ยเอากลับมาใช้อีกในส่วนของฝั่งฮีโร่แปลงร่างตอนแรกที่ผมเห็นคือตอนที่ผมได้สัมผัสไอ้เทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยก็คือฝั่งของ Mask Rider Drive เนาะคือตัว Drive Driver คือตอนนั้นเนี่ยก็คือเห็นเข็มขัดแปลงร่างของ Drive เนาะก็แบบเฮ้ยเจ๋งว่ะเนาะใบพัดหมุนปุ๊บไฟ แอล อี ดี ตรงใบพัดก็ขึ้นมาเป็นรูปแอนิเมชันอะไรต่างๆนะฮะแล้วพอมาปัจจุบันเนาะเทคโนโลยีตรงนั้นเนี่ยก็ได้ถูกเอากลับมาใช้ในฝั่งของอุลตร้าแมนอีกรอบหนึ่งแถมครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการยกระดับจาก Drive Driver เพิ่มขึ้นมาเนาะก็คือฝั่งของ Drive เนี่ยไฟ แอล อี ดี คือจะมีแค่ไฟสีแดงอย่างเดียวแต่พอมาเป็นฝั่งของอุลตร้าแมนเบลซ่าไฟ แอล อี ดี เนี่ยคือมีหลากหลายสีเนาะคือไม่ได้มีแค่สีแดงแล้วนะฮะคือจะมีแดงน้ำเงินเขียวเหลืองฟ้าอะไรแบบนี้ฮะคือมันทำออกมาได้ดูแบบเฮ้ยเจ๋งกว่าเดิมอีกอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็อาจจะยังรีวิวได้แบบไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ก็เป็นคลิปที่อ่ แอบไปเล่นที่เขาเอามาโชว์ตามห้างทั่วไปก็แอบไปเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ถ่ายรีวิวมาให้ดูกันก็สำหรับรีวิวแบบจัดเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะก็อาจจะต้องรอสินค้าออกนะฮะในวันที่แปดกรกฎาคมอีกทีหนึ่งเนาะก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับสำหรับเจ้าอุปกรณ์แปลงร่างชิ้นนี้ก็ลองมาแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างใต้ของคลิปนี้ดูนะฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปของผมด้วยนะฮะครับผมเอาละฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยก็แล้วกันเอาไว้เจอกันจ้า